กราบสวัสดีกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Cocktail Night นะจ๊ะหรือว่าคำคือเด็กค็อกเทลกับสาวสวยนะจ๊ะวันนี้นะคะ จะมาเล่นให้ดูกันเลยค่ะ ว่าเกมนี้มันแจกมันจ่ายกันยังไงนะคะ ทุกคนจ๋าอ่ะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย วันนี้ก็พาทุนมาที่ สี่พัน บาทนะคะ ขออนุญาตนะคะ ปรับ bet แบบว่าต่ำๆกันก่อนเลยละกันนะคะ ขอเริ่มต้นนะคะ ขอที่เลขแปดกันก่อนเลยละกันเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เริ่มหมุนกันก่อนเลย สามสิบการหมุนนะจ๊ะอ่ารุนไปรุนไป เออโหมาแบบอลังการงานสร้างเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือว่าดีอ่ะ <laughs> มารุ้นต่อรุ้นต่อนะจ๊ะ มันยังไม่ได้การันตีเนาะว่ามันจะแจกจะจ่ายเราเท่าไหร่นะจ๊ะ วันนี้ถือโอกาสเลยแล้วกันนะคะ มา มับหน่อย มับหน่อย เอ้ย <laughs> เกมนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนนะ combo นะคะ แล้วก็จะมีตัวคูณให้ด้วย combo เวลามันเข้าทีนึงนะคะ ก็จะมีตัวคูณร่วมด้วยเนาะ เออ ดู ดูมาสวยๆเออไปไหลต่อไหลต่อนะคะ ไหลปุยหลุยไปนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่า scatter ยังไม่เข้านะคะ เดี๋ยวไปซื้อนะคะ ให้ดูกันเลยนะจ๊ะ ไปรุ้นต่อรุ้นต่อนะคะวันนี้เราพกความมั่นใจมาเต็มอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาไปใส่เล่นเมื่อไหร่นะคะ ค็อกเทลเนี่ยไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆทุกคนจ๋าแต่หนูจะแนะนำเลยนะว่า ถ้าเกมนี้จะต้องซื้อ free spin ดีกว่านะ เออ แต่เดี๋ยวก่อนเรามาหลุนเราเราเรามาหมุนกันก่อนละกันนะคะ เออ โอ้โหโอ้ยเคมาอยู่สวยสวย อารุมเจาะมาอีกแล้วนะจ๊ะโอ้ยก็คือว่าไหลนอกก็ยังได้อ่ะเนาะ เออ เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท โอเค ตัวเลขสวยงามนะจ๊ะ ไปจัดกันต่อจัดกันต่อนะคะ กำไรมาแล้วจ้า แปดร้อยกว่าบาทแล้วเนาะ รุ้นไปรุ้นไปเริ่มละเริ่มละเริ่มจะไม่มาแล้วนะคะ แต่มันมาให้เราให้เรามันก็โอเคอยู่เนาะ เออ ก็พอได้อะนะ ไปจัดต่อเลยนะจ๊ะ หมุนไปรุ้นไปจ้ะ หมุนไปรุ้นไปจ้ะ มา เดี๋ยวไปกันต่อเลย เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า ขออนุญาตปรับเบสกันเลยละกันนะคะ เออ ถือโอกาสนะ เดี๋ยวซื้อ free spin ให้ดูกันเลยนะจ๊ะที่รักขารอบนี้ขออนุญาตหมุนหน้าเกลือไปก่อนเลยละกันนะคะ เออ ไม่รู้เป็นอะไรเวลาจะซื้อตลอดนี่จะต้องหมุนล้างหน้าเกลือนะคะ อันนี้ได้ยินมาเหมือนกันนะคะ อ่าไปต่อจัดต่อโอ้ยสวยๆโอ้สวยนะสวยนะจัดมาแบบโชว์ชาบาเบมากเลยเอาดี ปังไม่ปังไหวไม่ไหวนะจ๊ะต้องดูกันเอาเองแล้วนะคะ ไป วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะคะหลังจากเมื่อเช้านี่พลอยใส่ไปเล่นเกมนะคะวัวทองมาแม่ง ไม่กระโดดให้ดูเลยอะนะก็เลยต้องมาจัดเกมนี้กันดูนะคะเออมา รอบนี้เออรอบนี้โจะมาให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทและเคมาต่อสวยจัดนะคะเริ่มต้นกันได้ดีมากเลยเอาดิ เอาดิสี่การหมุนนะจ๊ะสี่การหมุนจบไปเดี๋ยวไปใส่ซื้อ free spin ให้รับชมรับดูกันเลยนะคะเออโอ้โหหมุนไปหมุนไปนะคะตอนนี้กำไรมาแล้วแหละจ้ะ หนึ่งพัน กว่าบาทเออโอเคมาขอเริ่มต้นนะคะซื้อให้ดูกันแบบจะๆชัดๆกันไปเลยนะจ๊ะตอนนี้ก็คือว่ายังใช้กำไรเล่นกันอยู่เนาะ เออไปรุ้นไปรุ้นไป scatter นะจ๊ะเออมา สิบการหมุนโอเคมารุ้นเป็นเพื่อนกันหน่อยนะจ๊ะวันนี้ขอให้แบบปังนะคะปังปุริเย่ไปเลยแล้วกันเนาะ เออมันจะแตกแบบอลังการงานสร้างหรือเปล่านะคะมารุ้นกันมารุ้นกันเร็ว โอ้โหเออไหวมาแต่แบบนี้สวยจัดคูณหกไปที่จ้าสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เกินปุยมุยอ่ะมันจะเกินปุยมุย โอ้โห คือตอนนี้ ได้กำไรแล้วนะทุกคนซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย แตกมา สองพันห้าร้อย แล้วนะจ๊ะและยังไรต่อดอกนี้จัดมาสวยสวยสวยคูณสิบสองโอ้โห สามพัน กว่าบาทยังไงล่ะยังไงล่ะโว้ยโคตรจะมันเลยนะ เออหวือหวากันเลยทีเดียวนะคะรอบนี้โอ้โห เอาเรื่องและยังเหลืออีกหกการหมุนให้รุ้นต่อ กลัวจะทีหลังมานี่มันจะว้าวแบบรัวๆกันเลยอะทีทุกคน ยังไงล่ะจ๊ะ ยังไงล่ะจ๊ะและยังไงเอ้ยหูยมาอยู่มาอยู่นะเกมนี้ไม่ทำให้ผิดหวังและสุดท้ายอุ้ย ห้าพันกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะทุกคนจ๋า ปกติแล้วถ้าเล่น pg นี่ ดอกสุดท้ายไม่มีจริงนะคะแต่เกมนี้คือจ่ายว่ะทุกคนจ่ายมาตั้งห้าพันกว่าบาทนะเออมันสุดยอดไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเห็นปะใครที่แบบว่าหาเกมที่มันแตกดีนะคะต้องเกมนี้เลยอันนี้แนะนำเลยนะคะเออวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาแล้วนะคะทุกคนจ๋าสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกันนะคะอยากตามพลอยใสนะคะใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พลอยใสก็ต้องขอตัวลาขอตัวลากันก่อนละกันนะคะสวัสดีด้วยค่ะ